สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังเลือกซื้อสินค้าอยู่ภายในบริเวณเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาดอนคาแห่งนี้นะครับ ผมชนะเดชเป็นพนักงานประจำร้านทูช็อปในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาดอนคาแห่งนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับจะได้สมาร์ทโฟนดีๆสักเครื่องแต่ไม่อยากไปไกลถึงในห้างนะครับทางทูช็อปของเรานะครับมีสมาร์ทโฟนหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung Oppo Realme Huawei Vivo หรือ True Brand นะครับ และยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหัวชาร์จหรือแบตเตอรี่สำรองก็มีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทางทูช็อปของเรานะครับมีโปรดีๆมาแนะนำคุณลูกค้านะครับเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเพื่อรับส่วนลดค่าเครื่องจ่ายค่าเครื่องเพียง 499 บาทเท่านั้นนะครับโดยที่ร่วมรายการก็จะมี Huawei Y6s นะครับแล้วก็ Realme C3 จ่ายค่าเครื่องเพียง 499 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับโปรซุปเปอร์คุ้มนะครับ 749 บาท โทรฟรีทุกเครือข่าย 1,000 นาทีนะครับ แต่ถ้าโทรในเครือข่ายทรูมูฟด้วยกันคุณลูกค้าจะได้โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และยังมีเน็ตมาให้คุณลูกค้าได้เล่นถึง 60 กิกะไบต์นะครับ ใช้ไม่หมดสามารถโทรไปเดือนหน้าให้อีกด้วยนะครับ และสำหรับลูกค้านะครับที่มีซิมเติมเงินของ True Move นะครับที่มีระยะเวลาการใช้งานมากกว่า 3 เดือนนะครับ สามารถนำมาเป็นส่วนลดค่าเครื่องได้นะครับ โดยการย้ายเป็นรายเดือนนะครับ ส่วนลดค่าเครื่องนะครับจ่ายค่าเครื่องเริ่มต้นเพียง 499 บาทเท่านั้นนะครับ และที่ร่วมรายการนะครับ ก็จะมี Huawei Y6s นะครับจ่ายค่าเครื่องเพียง 499 บาทเท่านั้นนะครับ โทรมาพร้อมกับโปรนะครับซุปเปอร์คุ้ม 549 บาทนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 600 นาทีนะครับ แต่ถ้าโทรในเครือข่าย TrueMove ด้วยกันคุณลูกค้าจะโทรได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และยังมีเน็ตมาให้คุณลูกค้าได้เล่นถึง 40 กิกะไบต์นะครับ ใช้ไม่หมดสามารถโทรไปเดือนหน้าให้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีโปรนะครับ ทางทูของเรานะครับยังมีโปรดีๆนะครับ เป็นโปรซิม only นะครับซิมเน็ตไม่ลด speed นะครับด้วยความเร็วสูงสุดถึง 10 เมกะบิตกันเลยทีเดียวนะครับ คุณลูกค้าจะจ่ายค่ารายเดือนเริ่มต้นเพียง 349 บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าจะได้เน็ตไปนะครับ 10 เมกะบิตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ 50 นาที แต่ถ้าโทรในเครือข่ายทรูมูฟด้วยกัน คุณลูกค้าจะได้โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากสนใจอยากติดอินเทอร์เน็ตบ้านสามารถเข้ามาสอบถามคู่สายและขอติดตั้งได้กับทางทูช็อปของเราได้แล้ววันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมธนเดชขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ตกลงเอาใช่